อ่ะ
เออ ตายหมี่พีนี่เลยเซบะ
ลอง
ซารุ
ลองลอง
ไหวเหรอ กินจุ้งเหมือนกัน
ใช่เขาเกาะเดียวกันเลย
จ๋อ อันนี้มันเส้นนี่นี่หว่าก๋วยจั๊บนี่หว่า ไปแล้ว
อันนี้เหมือนจะแซ่บกว่าว่ะ
อันไหน อันนี้อร่อยกว่า อันนี้แซ่บกว่า อร่อยไหม
มันจะ
ไม่ออกเปรี้ยวๆป่ะ
เปรี้ยว
อ๋อ อ่ะ
เออ ตายหมี่พีนี่เลยเซบะ
ลอง
ซารุ
ลองลอง
ไหวเหรอ กินจุ้งเหมือนกัน
ใช่เขาเกาะเดียวกันเลย
จ๋อ อันนี้มันเส้นนี่นี่หว่าก๋วยจั๊บนี่หว่า ไปแล้ว
อันนี้เหมือนจะแซ่บกว่าว่ะ
อันไหน อันนี้อร่อยกว่า อันนี้แซ่บกว่า อร่อยไหม
มันจะ
ไม่ออกเปรี้ยวๆป่ะ
เปรี้ยว
อ๋อ อ่ะ
เออ ตายหมี่พีนี่เลยเซบะ
ลอง
ซารุ
ลองลอง
ไหวเหรอ กินจุ้งเหมือนกัน
ใช่เขาเกาะเดียวกันเลย
จ๋อ อันนี้มันเส้นนี่นี่หว่าก๋วยจั๊บนี่หว่า ไปแล้ว
อันนี้เหมือนจะแซ่บกว่าว่ะ
อันไหน อันนี้อร่อยกว่า อันนี้แซ่บกว่า อร่อยไหม
มันจะ
ไม่ออกเปรี้ยวๆป่ะ
เปรี้ยว
อ๋อ อ่ะ
เออ ตายหมี่พีนี่เลยเซบะ
ลอง
ซารุ
ลองลอง
ไหวเหรอ กินจุ้งเหมือนกัน
ใช่เขาเกาะเดียวกันเลย
จ๋อ อันนี้มันเส้นนี่นี่หว่าก๋วยจั๊บนี่หว่า ไปแล้ว
อันนี้เหมือนจะแซ่บกว่าว่ะ
อันไหน อันนี้อร่อยกว่า